รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสงขลา เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องชี้ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสงขลา บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดสงขลา ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ มีรายละเอียดดังนี้ ด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ สิบสามจุดสาม จากภาคบริการขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่ โดยจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในจังหวัดเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับภาษีมูลค่าเพิ่ม หมวดโรงแรมและหมวดภัตตาคารร้านอาหารที่จัดเก็บได้เพิ่มขึ้น และภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ ตามภาษีมูลค่าเพิ่ม หมวดการผลิตยางแผ่นแท่งก้อนและรูปทรงต่างๆเพิ่มขึ้น ในขณะที่ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ สิบสามจุดสี่ จากปริมาณผลผลิตยางพาราลดลง เนื่องจากฝนตกหนักมีน้ำท่วมสูงในบางพื้นที่ส่งผลให้เกษตรกรไม่สามารถกรีดยางได้ ด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์ จากการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สามสิบสองจุดห้า จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนประกอบด้วยเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีและเงินงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ เก้าจุดหนึ่ง จากสินเชื่อเพื่อการลงทุนรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม หมวดการผลิตอิฐ และหมวดการผลิตผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่ใช้ในงานก่อสร้างที่เพิ่มขึ้น และการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเก้า จากภาษีมูลค่าเพิ่ม การนำเข้าสินค้ารวมผ่านด่านศุลกากรเพิ่มขึ้น ประกอบกับภาครัฐออกมาตรการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ สองจุดสาม จากการนำเข้าผลิตภัณฑ์ในหลายหมวดสินค้าลดลง ด้านรายได้เกษตรกรขยายตัวร้อยละ สิบจุดสี่ จากราคารับซื้อผลผลิตยางพาราปรับตัวสูงขึ้น แต่ผลผลิตในหลายพื้นที่มีปริมาณลดลง ขณะที่ยังมีความต้องการใช้ยางพาราเพื่อเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมยานยนต์เพิ่มขึ้น ด้านการเงินสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดศูนย์ และเงินฝากรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดแปด ด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ดัชนีราคาผู้บริโภคเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ และการจ้างงานเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดแปด ด้านการคลังผลการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสองจุดห้า จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนเพิ่มขึ้น และผลการจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดห้า โดยสำนักงานสรรพากรพื้นที่จัดเก็บรายได้จากการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพิ่มขึ้น สามารถค้นหาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านช่องทางต่างๆของสำนักงานคลังจังหวัดสงขลา ขอบคุณค่ะ